สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 31 เดือน 1 111 โอ้ บรรยากาศสวยมากเลยพี่น้อง มื้อนี้มีแดด ฟ้าวออกจากบ้านมาสูดอากาศบริสุทธิ์ มาเบิ่งธรรมชาติพี่น้อง โอ้ย เห็นหงส์บินล่อนเต็มเลย แต่ว่ามันไกล สวยงามมาก น้ำเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะพี่น้อง เอ๊ะ สะพานนี่มันย่างได้บ่นี่พี่น้อง ย้านมื่นจ้ะ ย้านลื่น ลื่น ลื่นแปลว่ามื่นนะคะ เนี่ย โอ้ย สวยงาม หงส์บินล่อนเต็มเลยพี่น้อง เสียงหงส์เต็มเลย นู่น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  เห็นไหมพี่น้อง เต็มเลย โอ้ย เสียงพร้อม มีเสียงพร้อม บุ้ย สวย เบิ่งแดดพี่น้อง เบิ่งแดด โอ้ my god เอาแดดมาอ้างเด้อจ้า เอาแดดมาอ้าง แดดเย็นนะพี่น้อง ตอนนี้ -5 องศาเซลเซียสจ้ะ โอ้ย ขอลองย่าง ย่าง ย่างเทิง โอ้ย อุ้ย ตายแล้ว คือเห็นอันนี้หักพี่น้อง ไอ้สะพานหัก ว้าว มีฮอดร่องรอยของสะพานหัก ข่อยก็บ่หนักปานใดนะ น้องๆ 100 โลนี่นะพี่น้องค่ะ โอ้ย สวยอ่ะพี่น้อง สวย โอ้ย ข่อยเหลียวเห็นหงส์นี่เป็นหยังก็จังว่าสวย ได้ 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 นู่นนะพี่น้อง โอ้โห หกโตบินล่อนอยู่ แต่อยู่ในอันนั้นอีกหลาย สวย เห็นบ่น้อ ข่อยบ่เห็นหงส์เด้อบัดนี้ อ๋อ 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 เพิ่นบินทวนแดดอะจ้ะ ขอโทษ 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 สวยอะพี่น้อง โชคดีมากที่สุดเลย บ่ฮู้ว่าไอ้น้ำนี่มันเป็นน้ำแข็งระดับใดนะคะ โอ้ย สวยงามมากพี่น้องจ้า โอ้ ท้องฟ้าสดใสจ้ะ สวยงาม จะเอาอีหยังมาเฮ็ดน้ำแข็งเบิ่ง เออค่ะ ข่อยย้าน ข่อยอันบ่กล้าย่างไปไกลพี่น้อง ย้านตกลงไปในนี่แหมค่ะ <laughs> ย้านสะพานมันหัก หล่นลงไปในน้ำแล้วเปียกแหม หนาวสักบอกๆ โอ้ย มันเป็นน้ำแข็งเนาะ บ่ฮู้ว่ามันแข็งระดับใดอะจ้ะ ว้าว สวยกันนะพี่น้อง สวย สวยงามมาก สวยงามมาก โอ้ย คนทางนี้อะเห็นแดดแล้ว โอ้ย ใจสิขาดพี่น้องเอ้ย พากันดีใจ โชคดีนะว่าทางบ้านป้าเดนมาร์กบ่มีอันหิมะหลายจ้ะ แต่ว่าหนาวติดลบ 5 6 7 ถึง 10 กว่าพุ้นล่ะจ้ะ ทุกมื้อทุกมื้อแหละ หนาวหลาย ลบ ทุกมื้อติดลบ แต่ว่าก็บ่หลายหิมะเนาะ ปลอดภัย โชคดีไปอย่างหนึ่ง หิมะบ่หลาย Oh my god สวยงามมากค่ะ แต่ว่าบางหันขับรถมาทางเนิน เนินพุ้นนะพี่น้อง พุ้นละทางพระอาทิตย์พุ้นละ ขับรถลงมาจากพุ้น มองเห็นหงส์อยู่กลุ่มใดปุ๊บบ่เห็นละ โอ้ เห็นแล้วพุ้นละพี่น้อง ทางพุ้น โอ้ นี่ทางพุ้น เดี๋ยวสิขึ้นไปทางพุ้น แต่หม่องนี้สวยมากอะพี่น้อง สวย สวยมาก เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งหงส์ อันนี้ย่างระวัง เพราะว่าบ่ฮู้ว่าสะพานมันเก่าแก่ส่ำใดนะพี่น้อง เพราะว่ามันมีร่องรอยหักอะจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งสะพานหักพี่น้อง เฮ้ย เนี่ยค่ะ นั่น นั่น เห็นบ่ สะพานหัก เฮามองบ่เห็นดอกว่าอันไหนหักอันไหนผุนะพี่น้องค่ะ โอ้ยอะ สวย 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 มันเป็นอะไรที่มีความสุขหลายพี่น้อง โอ้ย มีความสุขหลายเด้ บ่อยากไปจุดนี้ ย้านแต่พระอาทิตย์หนีจากไปละค่ะ ตอนนี้เด้อพี่น้อง บ่าย 2 โมงตรงเป๊ะค่ะ เป็นวันที่สวยงามอีกวันหนึ่งนะคะ นะคะ โอ้ย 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 สวย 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 พักก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งหงส์จ้ะ น่า น้องหันไปยืนอยู่หั้นพี่น้อง ขึ้นมาพี้แล้ว โอ้ย สวัสดีจ้ะ แดดงามเหลือเกินนะ นะ นี่พู้นมองไปเห็นน่ะพี่น้อง พู้น มองไปเห็นหงส์อยู่ เดี๋ยว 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 นั่นน่ะ หม่องเวิ้งน้ำอะ หม่องมีน้ำจ้ะ ทั่วไปเป็นน้ำแข็ง แต่หม่องหั้นยังเป็นน้ำอยู่พี่น้อง สิขึ้นไปเทิงเนินสูงๆ อะจ้ะบัดนี้ เดี๋ยวสิขับรถขึ้นไปนี่ ขับรถไต่ขึ้นไปนี่ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ บ่เป็นภูเขาเลยอะพี่น้อง เป็นแค่เนินซื่อๆ เดี๋ยวจะพาตามขึ้นไปดูกลุ่มหงส์ สิได้เห็นง่ายบ่ ขึ้นมาถึงนี่แล้วพี่น้อง แต่ว่าไกลคือเก่า ยังไกลอยู่ แต่ก็พอมองเห็นเนาะ นี่ โอ้โห นั่นๆๆๆ พอมองเห็นซื่อๆ จ้ะ นี่คือเวิ้งน้ำที่บ่เป็นน้ำแข็งนะพี่น้อง ขาวๆ นี่เป็นน้ำแข็งหมดเลยจ้ะ เอ พวกหงส์พวกนกเป็ดน้ำก็หลาย แต่มองบ่เห็นด้วยตาเปล่าเนาะ ต้องใส่กล้องส่องทางไกลเบิ่ง เบิ่งท้องฟ้านะพี่น้องค่ะ โอ้ย สีแหม นี่บ่เขาเจ้าเอิ้นว่าฟ้าสีครามแหมพี่น้อง สวยอะ ตอนนี้มีแดด แดดที่หนาวเย็นที่สุดนะจ๊ะพี่น้อง โอ้ มันบ่แม่น -5 องศาแล้วค่ะวันนี้ เปลี่ยนเป็น -7 องศาขึ้นมาแล้ว ว้าว ว่าหันมาจากพู้นแล้วพี่น้อง พู้น พู้นทางนี่ ตะกี้ขับรถรอบเกาะเลยจ้ะ รอบเกาะเลยพี่น้อง ขับมาเรื่อยๆ มาชมธรรมชาติสวยงามมากค่ะ สวยงามมาก โอ้ มองไปทางพุ้นก็เห็นนั่น เวิ้งนั่นก็มี เวิ้งนั่นก็มีหงส์มีเป็ดจ้ะพี่น้องนะ มันก็มีคือกันนั่น มันเป็นน้ำแข็งแต่บ่ได้เป็นหมดเนาะ บ่ได้เนาะ สวยจ้ะพี่น้อง สวยหลาย สวยมาก งามมาก ว้าว ป้าขับมาจากทางพุ้นล่ะพี่น้อง มันเป็นเนิน ทางก็เป็นเนิน ลงเนินมา มาชมแดดจ้ะพี่น้อง แดดขึ้นมาทางนี้ได้เต็มที่เลย สวยงามเหลือเกิน สวยงาม สวยงาม โอ้ย สวยเหลือเกิน นี่ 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 มุมนี้ก็สวยค่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ งามเด้ เบิ่งมักท้องฟ้าแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ สีสวยแม่นี่เหรอ เขาเอิ้นว่าฟ้าสีครามอะเนาะ ฟ้าสีคราม เฮ้ย สวยหลาย สวย สวยนะ ว้าว อยากไปถ่ายใกล้ๆ ก็ไปบ่ได้ มันย่างไกล มันย่างไกล แล้วเขาเจ้าล้อมรั้วเด้อจ้ะ นี่ๆๆ มันสิมีเส้นลวดอยู่นะพี่น้อง สำหรับม้าหรืองัวหรือแกะหรือแพะของเพิ่นล่ะจ้ะ แต่ว่าทะเลสาบนี่บ่แม่นของไผเด้อพี่น้อง เป็นเฉพาะที่ดินเนี่ยมีเจ้าของ ทะเลสาบนี่เป็นของอำจ้ะ ของบ้านเฮาเอิ้นอิหยังวะ ของหลวงอะแหมพี่น้อง ของหลวง บ่แม่นของผู้ใดเป็นเจ้าของ ทะเลสาบมีเจ้าของ ไม่มีจ้า ของอำเภอจ้ะ ของอำเภอ ของอำ ของจังหวัด นี่ๆๆๆ อ้าย สวยเหลือเกิน สวยงาม ธรรมชาติ ธรรมชาติ สวยงาม เงียบสงัด มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ สีสวยเหลือเกิน บ่มีคนเข้าป่าเข้าเมืองบ่ได้พี่น้อง เพิ่นย้านโรคอันนั้นล่ะนะ ทุกประเทศทั่วโลกรู้จักกันดีนะคะพี่น้องนะ โอ้ย เดนมาร์กก็กำลังเผชิญปัญหาอย่างหนักคือกันพี่น้อง ร้านรวงทุกสิ่งทุกอย่างต้องปิดหมด ยกเว้นร้านอาหารค่ะ ยกเว้นว่าพวกขายอาหารจั่งสิเลาะอยู่ได้ เพราะว่าคนต้องกินจ้ะ ร้านค้าแนวอื่นบ่ได้นะคะ มันเป็นอะไรที่แย่ที่สุดในโลกแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ย ว่าจิมาเบิ่งหงส์นั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เห็นใกล้ๆดอกนะ แต่เดี๋ยวสิไปอีก เดี๋ยวสิไปอีกทะเลหนึ่งนะ จะไปอีกทะเลหนึ่ง โอ้ย สวย แค่นี้ก็สดชื่นแล้วค่ะ แค่นี้ก็สดชื่นแล้ว ต้องออกมาย่างค่ะพี่น้อง เพราะเมื่อกลางวานนี่เป็นวันเกิดของป้า กินซะ กินซะ โอ้ย ข้อยก็เบิดคำสิเว้า มื้อนี้ต้องมาย่อยอาหาร เอาอากาศบริสุทธิ์อะค่ะ เอาอากาศบริสุทธิ์ โอ้ มาเกาะนี่ขนาดเลยพี่น้อง เกาะนี่สวย นี่ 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 พระอาทิตย์ท่าทางจะไปแล้วจ้ะ ท่าทางจะบ่อยู่โดนแล้ว โอ้ย เงิดเด้เนาะ เบิ่งฟ้าดูพี่น้อง เบิ่งฟ้าดูจ้ะ เฮ้ย สวยงามมาก สีคราม สีคราม ฟ้าสีคราม บ่แม่นสาย บ่แม่นฝนเด้อค่ะ แบบนี้ บ่แม่นฝนนะจ้า มันเปลี่ยนไปตามความหนาวเย็นซื่อๆ พี่น้อง แน่ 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 เอ้ย อาทิตย์จะลับแล้ว มาแป๊บเดียว มาได้แป๊บเดียว เห็นว่าก็ได้ ใช่ไหมเนาะ ใช่ไหมเนาะ เอาละค่ะ ไปต่อละค่ะ คลิปยาวแล้ว ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมค่ะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ว้าว สวยอะพี่น้อง สวย นี่คือทุ่งนาและทะเลสาบ ทุ่งนาและทะเลสาบ และท้องฟ้า ท้องฟ้า เบิ่ง เบิ่ง คราวเดียวก็สิมืดไป โอ้ย มื้ออื่นก็สิมีหิมะอีกล่ะพี่น้อง บ่มีแดดนะคะ ติดลบ 5-6 ขึ้นไปมื้ออื่น พยากรณ์อากาศต้องเบิ่งทุกมื้อจ้ะ โอ้ย ต้องเบิ่งพยากรณ์อากาศทุกมื้อก่อนที่ไปไสมาไสนะพี่น้อง ถึงบ่ 100% แต่ 99 อยู่เด้จ้ะ สวัสดีค่ะ เอาหม่องนี้ให้เบิ่ง หมากอ้างจ้ะ หมากอ้าง สวัสดีค่ะ